You know time crawls on when you're waiting for the song to start. So dance along to the beat of your heart. Hey, young blood, doesn't it feel like our time is running out? I'm gonna change you like a remix, then I'll raise you like a
โอเคท่านผู้ชมก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการจีนเกมเมอร์นะครับก็นะครับตอนนี้เรามี skin ใหม่แล้วนะครับ ก็ผมทำเองนะครับ ก็ไม่มีใครให้ทำไม่มีใครทำให้หรอกครับทำเองกับมือเลยนะครับ กว่าจะทำเสร็จนะครับ ผมบอกเลยนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่า skin นี้ผมเพิ่งเคยแบบแรงเงาเป็นครั้งแรกไงเนี่ยเป็นแรงเงาเห็นตรงเท้าไหมครับ เห็นตรงรองเท้าเอ้ย เห็นตรงขากางเกงไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบแรงเงาใช่ป่ะ เออ ผมเพิ่งแรงเงาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ครั้งที่สองในชีวิตนะครับไอตัวแรกก็คือไอเสื้อสีเขียวนะครับ ไอ แจ็คบอทเออช่างไม่ใช่ช่างแม่งเถอะนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ mod นี้ครับเป็น mod NPC vs กับ วันนี้เป็น NPC vs กับอะไรวะเนี่ย กับซอมบี้นะครับ จะมีซอมบี้อยู่มีอะไรเนี่ย มีซอมนี่ มี spawn ซอมบี้มา มูซอมบี้อะไรเนี่ย villager ส่วนนี้ก็เป็น mutant ซอมบี้ครับ spawn mutant ซอมบี้อันนี้เป็น mutant villager อันนี้เป็นซอมบี้ villager ส่วนอันนี้เป็น mutant spawn ฮะ อ๋อ spider อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ พูดนะครับผมจะเสกมาสามตัวก่อนนะครับ เอ้ยมาตัวเดียวก่อนครับโอ้โหรูปร่างนะครับ โอ้โหมีกำแล้วโอ้พี่สาวค่ะ หนูรักจังไอ้เฮียแม่งโคตรผอมนี่มีนมได้ผู้หญิงวะเนี่ย ผู้หญิงนั่นแหละครับ โอเคครับ กูนะครับ เราจะมาใส่ตัวเลยครับ เออแค่มาเนี่ย ปัญญาอ่อนแล้ว โอ้โห แรงมากครับ villager ตัวนี้ครับ ซอมบี้ villager เอาเลยเอาเสกมาผิดตัว เอามาเลยสองตัว เอาเลย นั่นแหละ ถ้าหัวเล่นสองตัวครับจะเป็นการรวมพลังแบบที่โหดที่สุดเลยนะฮะ ถ้าหัว เห็นไหมตายโคตรยากเลย เออนายตายแน่นอนนะโอ้ สองตัวมันยังสู้ได้สามอ่ะสามตัวจัดไปอ่ะวิ่งหนีเฉยเออ drop ของแรงซะด้วย เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ว่ามัน drop อะไรครับ มัน drop อะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะ ไม่ต้องอ่านมาแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็น mutant ซอมบี้นะครับ เป็นซอมบี้ธรรมดา หรือเขาเรียกว่าซอมบี้ใจแอนกันนะครับ เอ้ยไอพวกน้องไปไหนกันเนี่ย โอ้โหเวนไอ้สู้กันเลย เฮือ เฮือสองตัวสองตัวยังไม่ยังสองตัวดูดิ จะยังหรือเปล่าครับ โอ้โห ยังครับยังยัง ข้ามเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสกของตัว spider นี่ครับ นี่ครับแล้วผมเสก NPC เอ้ย ผมเสก spider นี่ครับ จะเป็นตัวอย่างนี้เลยครับ เท่แมงมุมชนิดไหนก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย โอ้โห สุดยอด Mutant สองตัวดูดิ มันตายแน่นอนไอ้ spider ไอ้ spider monkey spider monkey เออคือตายหนึ่งรอดหนึ่งนะครับ ต่อไปครับคือไฮไลท์นะครับ คือตัวนี้ครับไฮไลท์ที่สุดเลยนะครับ สร้างมาเลยสี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ครับ แล้วพอตุ้มหืมตัวอย่างใหญ่EA ไปเลยนะครับ มันเป็นตัวที่ตายยากมากๆ แล้วก็อ่ะ สร้างมาสองตัวเลยครับสองตัว แล้วนะครับ นี่ครับ ดูครับไม่ตายของมันครับ มันจะเตะนะครับ ดูครับ ดูดีๆนะครับเวนเอ้ย นี่ครับดูนะครับ มันจะเตะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะเตะครับตึ๊บ เตะอีกดิเตะอีกดิพี่น่าเป็นไงครับ mod นี้ครับ ผมจะเอาไว้ใต้ description นะครับส่วนวิธีการลงครับ แล้วก็ ไปเข้า File Explorer กันก่อนเลยนะครับมี File Explorer ครับ ต้องมีนะครับ อย่างแรกคือ File Explorer ครับไปโหลดใน Play Store ได้นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็น นะครับ เราก็ไปเข้าที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ กดมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดมาแตกไฟล์เนาะกดแตกไฟล์ครับ ก็จะได้อันนี้มาครับ อันนี้ไม่ต้องไปแตกไฟล์ครับก็เข้า Rocket Launcher ไปเลยนะครับ โอเคครับ แตกไฟล์แค่ตัวแรกนะครับ นอกนั้นเราก็ไปเข้า Rocket Launcher ไปกันเลยนะครับ มาที่หน้าหลักของเกมครับ แล้วก็ไปที่Launcher Option ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ตรง Texture Pack ตรงนี้ฮะ ปึ๊บแล้วก็มาที่ อะไรไม่รู้ฮะเนี่ย เข้ามาตรงนี้นะฮะปึ๊บโอเคครับ เข้าไปปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาฮะมาหาคำว่าดาวน์โหลดที่เราไอ้ตั้งไว้เมื่อกี้นี้ครับนี่ตรงนี้ครับกดไป แล้วก็ที่เราไปเข้าแตกไฟล์ไว้นะครับ ไม่ต้องห้ามกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้จะไม่ได้ครับ ต้องมากดตรงนี้ครับ กดไปปุ๊บนี่ครับ ก็ลง texture pack อันนี้ก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้คือ texture pack นะครับ ไปลงก่อนเลยนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นตัวของ mod นะครับ ต่อไปคือตัว mod นะครับ ตัว mod ก็จะเป็นอันนี้ครับ ไหนอะนี่นี่นี่ครับ อันนี้คือตัว mod นะครับ จะมี .js อยู่ด้านหลังนะครับ ต่อไปครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลงนะครับ ใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วย